ครูครับวันนี้พวกเราอยากเล่นคำคมฮ๊อยยะครับ
อยากเล่นคำคมฮ๊อยยะ เดี๋ยวครูจัดให้ไปให้เวลาเตรียมตัวคิดคำคม 5 นาที เดี๋ยวเรามาทีละคนนะคะ เด็กอยากเล่นคำคมแล้วก็ตามด้วยฮ๊อยยะนะคะ คุณครูก็ใจดีค่ะ ก็จะจัดให้เด็กๆ ได้ร่วมกิจกรรมเลยค่ะ
หัวหมูเก็บไว้ไหว้เจ้า แต่หัวใจเราเก็บไว้ให้เธอฮ๊อยยะ ถึงหน้าตาพี่จะบ้านๆแต่ลีลามาตรฐานนะจ๊ะฮ๊อยยะ ตายพี่จะบ้านๆแต่ลีลามาตรฐานนะจ๊ะฮ๊อยยะ ชาร์จแบตก็เดินไปหาปลั๊กจะชาร์จความรักก็เดินมาหาพี่ฮ๊อยยะ
ขาจะไม่เรียว แต่รักเธอคนเดียวนะรู้เปล่า ฮ๊อยยะ ชอบ ไม่ชอบไม่เป็นไรแต่อย่ายิงใส่ขอร้องได้ไหมฮ๊อยยะ
เหมือนเทียนไขถึงจะสว่างไสวแต่ก็มีน้ำตาฮ๊อยยะ
พี่ต้องอดทนสิบล้อชนต้องไม่ตายฮ๊อยยะ
เป็นคนยิ้มยาก แต่ถ้าชอบใครมากๆจะยิ้มให้ฮ๊อยยะ
ร้อนยกให้ไทย น่ารักกว่าใคร ต้องยกให้เธอ ฮ๊อยยะ
แรงอาจทำให้หน้าพัง แต่เธอน่ารักจังอาจทำให้หน้าแดงฮ๊อยยะ
ไม่ดีต่อตา แต่อยู่มองมามันดีต่อใจฮ๊อยยะ
และได้ตังค์แต่อยากได้ใจเธอจังอะต้องทำยังไง
ฮ๊อยยะ ร้อน ต้องยกให้ไทย น่ารักกว่าใคร ต้องยกให้เธอฮ๊อยยะ